ได้มาเห็นตัวจริงซุปเปอร์คาร์เสี่ยวมีคู่แข่ง All New 1.5 นี่คือ Xiaomi SU7 Ultra รถยนต์ไฟฟ้า EV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi ราคาเบาๆแค่ไม่กี่ใบเทา 2,500,000 บาท แต่ได้แรงม้าที่แรงโคตรๆ 1,548 แรงม้า 0 ถึง 100 ได้ในเพียง 1.98 วินาที มอเตอร์ 3 ตัว พร้อมกับระบบระบายความร้อนที่ปรับมาให้เหมาะสมกับสนามแข่ง สามารถวิ่งได้ 2 รอบติดต่อกันในสนามเนอร์เบิร์กริงเลยนะ แบตเตอรี่ให้มา 93.7 กิโลวัตต์ hour สามารถวิ่งได้ไกลสุด 630 กิโลเมตร นอกจากนั้นเนี่ยเขายังใช้วัสดุที่หรูหราพรีเมียม ข้างในเนี่ยเป็น Alcantara จากอิตาลี รวมถึงตัวชิปเนี่ย ด้านในเขาให้มาเป็น Snapdragon 8295 ไม่รู้ว่าจะเล่น ROV ลื่นหรือเปล่า ใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่แอป Xiaomi EV โอ้โห เดี๋ยวนี้รถ 1,500 แรงม้าเขาซื้อกันในแอปได้แล้วเหรอพี่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าถ้าเอามาแข่งกับ All New 1.9 ในสนามคลอง 5 ใครจะเป็นฝ่ายชนะไป ผมต่อให้ 2 เสาไฟฟ้าเลย ผมแทง All New <laughs>